ดียกเลยลูกพี่ หินสวยพี่น้องหินสวย หินสวยแท้ ยกเลยพี่ยกเลย อืม โอ้ ยกเลยพี่ เออ เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี ยกหน่อยพี่ยกหน่อย เออ ยกยกยกอีก ยกยกยกอีก ยกยกยก เออ เออ ยกยกยกยังไม่สุด ยังไม่สุดยังไม่สุดโอ้ยบางโพดลูกพี่เอ้ย อ่าอยู่กับพี่ใหญ่ เอ็ม เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดห้าศูนย์แปด เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ช่องออมสินออมทัวร์วันนี้พามาทัวร์กับงานทาง งานทางงานทางงานงานทางอยู่บ้านข่อยนี่แหละ อยู่โซน แถวสกลนครเด้ออำเภอสว่าง สวัสดีมิตรรักแฟนเพลง แฟนแฟนเพจด้วยกัน ช่อง YouTube เช่นกัน ต้องคันใหญ่ๆแบบนี้ว่าท่านน้ำเก็บเลยสะกองสะกองคือแต่ว่าเดี๋ยว อันนี้เอาไปเท่นเอา รถเกต มาปราบอีกทีหนึ่ง เอามาเหยียบคันเร่งหน่อยลูกพี่ โอ้ เห็นพลังเยอะไม่เหยียบคันเร่งไม่ได้เด้ ตู้แอร์ตู้แอร์ มอไซค์ก็เที่ยวดีดี เอาอีกลูกพี่เอาอีก อืมเยี่ยม ยังมาไม่ได้เด้อ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวบนข้างหน้ามึง กลัวมอไซค์มานะ ดูอย่างนี้พี่มันบางมันบางสิ โอ้แต่หินก้อนใหญ่เลยมาได้บ่ละมอไซค์ เมียนบ่ละล้อมอไซค์เขาจะมานี่ ฮะ บ่ตัดนี่เขาจะไม่แน่นี่ มันไปได้บ่เนี่ย เอา <laughs> เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อทางนี้เดี๋ยวเด้อ เอาพายมา พายมาพายมา <laughs> พายมาพายมา
ลงกันนะ
ลูกกัน
ถ้าจะไปได้มาทางนี้
อืม
บ้านถ้าคุณเฮ็ด
อืม
แล้วเรือก่อน
ไปไปนี่ไปไปลองทางดูมานี่ เออโอ้ซาเลี้ยงความทิม
แล้วหน้าพ่อใหญ่จ้อยรู้จักบ่
จ้อยไหน
จ้อยยศ
เอานี่แม่บองสายไฟเขานี่แม่เพิ่นว่า บองรถหลังรถไถ
มึงจะไปหยังปลูกอ้อย
ปลูกอ้อย
นี่นี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละมองก็ไผ่นี่แหละ ไป เอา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 เตะ ไป เที่ยวดีดีรถไถก็ได้ ไป เอา ดึก รถก็เที่ยวไล่หลายได้บ่นี่ทำไมรถ วิ่งไปวิ่งมาเยอะแยะแท้มือบ่เห็นงานบ่เห็นมาจะขั้นเด้กำลังสิบล้อกำลังรถไถกำลังมา เดี๋ยวแกมาถึงนี่ก่อน ดีกันดีเด้อ มีแต่หินก้อนเบ้อเร่อเบ้อล่า เอาต่ำกันด้วยทั้งคุณ มาสิบล้อมาบัดนี้ อืม มายมมา โอ้ยบ่ให้ยอมลงจักคนเลยเว้ย มามาพี่มาบัดนี้เอายังบ่ได้เบิดเตี่ย งานเบิดแท้ รถไถก็มีได้รถไถไม่รู้รถ อืม อืมตามกันนะ ว่างเกียรติมานำได้ไหมล่ะ เกียรติมานำได้ไหมแลนมือซื้อเว้ย เอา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 สองคนน่ะเอา เอา พากันเมาเราตีเหรอพากันเมาเราตีเหรอ ว้าย ไป ไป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  โอ้เสือขึ้นมารุง เสือขึ้นมารุงเสือมารุง เสือขึ้นมารุง แอร์แอร์ธรรมชาติเย็นโพดตี นะ ไปยกเลย เออลาดเลย ยกยกยก เออ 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 เดี๋ยว ไป สวยงาม ทั้งสีนี่ไหมทั้งคือ ฝีมือฝีมือ เอ๊ะรถหนึ่งรถหนึ่งไม่ได้ไม่ได้หน่อยเลยรอรถไถมาพุ่นก็เลยเก็บทางอยู่ มาแล้วมาแล้ว นี่เด้อโอ้ อดวัวแท้ โอ้ แรงดีแรงดี แรงดีไม่มีตก พวกนี้จะเป็นเกียร์เกียร์ก่อนเขาเรียกว่าเกียร์ shuttle เด้ไม่ต้องเหยียบคลัตช์เด้รุ่นนี้กัน เป็นเอ็ม ประมาณว่าว่าเบื้องลักษณะ รถไถมีตู้แอร์แต่สิบล้อไม่มีแอร์เลย ถือกลับไปลูกพี่ ร่มกองดินกับสิบล้อต้องรุ่นนี้พี่น้องมันต้องมันต้องคู่กันเลยมันต้องสูสีกัน ถ้าเป็นรถเล็กแล้วมันสู้รถสิบล้อไม่ได้ ผู้ใดมันดันมาขั้น เนกลงไปเออ ก้อนนี้ไงกดแตกเลยครับซุ่มถึงก้อนนี้มันเป็น มันเป็นแม่ลังยังประจับกันเนียน มอไซค์จะฝ่ามาเด้อมอไซค์ไปยังไม่ได้ ถอยไปไกลเถอะพี่บ่มอไซค์ผมไปแล้วก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถสิบล้อมาอยู่ ถอยก่อนถอยก่อน เนี่ย หาเทียบอยู่สิ ถอยก่อนถอยก่อน สิบล้อก็มาถอยก่อน ไปดูเป็นหลักฐานไว้บ่ มามามา มามาสลิงไปไปบ่ได้ไปไปได้ปะ ไปได้แต่มอไซค์ ได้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  ไปสิมาสิ
บ่ได้เจ้าทุกข์ให้ข่อยเด้อ
ไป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  ไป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  ไปท่านนี่ เฮ้ยมามามา เอาดีๆเด้อประคองของมันสุดฟัง <laughs> ประคองดีๆ เดี๋ยวเด้ออย่าอย่าเขียวเราแล้วว่าอย่าเขียวเราแล้วว่า เออไปไปเอาขาขึ้นไปเลยวันนี้ ห้ามเขียวเรา โอ้ย มาบริการประชาชนนี่แหละคอยบ้านนี่ ไป โครงการน้องคอยนี่ละ ว่า นั่นต่ำกันซาเล้งบ้านนี่นั่น ลงไปขึ้นบ่ได้ได้บาทนี่ เอา มึงกระบวนมายังละกี้ เออมึงกับมึนเพราะมึงตัวละเนาะ
ไปไปอยู่ไปบ้านอยู่ไป
ที่ต่ำมันไปบักกันนี่ ไปหุ่น อย่าฝ่าหมดมาให้เราตีขึ้นไปก่อน
พุ่นพุ่นย้ายพุ่นมันยังอยู่นี่
มึงเลี้ยวลงพุ่นเลย
ไป
เราไปตายมันไม่ไปได้
เลี้ยวไป ไปลงไปไป
ไปยังหมดเลย
หมาก็ไม่ยอมลงเพราะหมา ไปมึงไปเฮ็ดได้ก็ได้บ่ บ่แล้ว
แม่ไม่ดูไปแม่ เฝ้าเท่านี้
ตีนต่ำลงแต่ข้อน้ำมนต์มันจะขับไปได้กระมวลมา
เดี๋ยวนี้ รถเกี่ยวมาด้วยนี่
ทีนี้พวกมีประโยชน์นี่
ไว้มาเดี๋ยวรถแม่มันบ่ล้มเนี่ย
แต่
รถเกี่ยวเนี่ย
ล้มมันยังบ่ลงเข้าไปอยังหัน
รถลากไม่บ่ล้มเลย
ไปไอ้เปียกกันไปอยังหัน
โอ้ยอยากขึ้นหน่อยเนาะ
โอ้ยขั้นนี้สำเร็จอยู่นี่ มามาโอ้ยเอาละมึงไงละ เอาพี่จะมา ปวดเปียบกันมาในข้างหลังบัดโอ้ยแก้วท่านนะ โอ้ยกเลยลูกพี่ ยังไง ดิก ว้า ไป ยกอีกยกอีก ไป เทลาดไม่เป็นนะคันนี้ลาดไม่เป็น โยกโยกหน่อยลูกพี่ เฮ็ดกระงือกระงักคือคนขับรถว่าเป็นนั่นก็ลงทนตัวดิน ไป เฮ็ดงืองัก งืองักมันก็ลงทนตัวดินนะ คิดว่าป่ะ <laughs> ค่อยคิดว่าป่ะ ไปไปไปนี่นี่นี่รถเปียบเขาจะมา เปียบก็หลายหลายมือนี่ มันต้องเอาป้ายมาปักไว้บ่ เดี๋ยวลมกองนี่เสร็จยังจบผลิตกันเด้อพี่น้องเอ้ย รถรู้สึกว่ารถสิไล่เกิดคนวุ่นวายแล้ว รถเปียบกับแง่ไม่ยังจะฝ่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดกันเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ดึก ดึก พี่ครับก็จะมาเพราะพี่ครับเด้พี่ครับก็เฝ้าพี่ครับไม่ได้ขั้นเฝ้า อ่ะมาอีกรอบนึงก็ไปเดี๋ยวเปียบ เอาข้างกอมา เฮ้ย ไปเลยพ่อเจ้า สิไปยังก่อน เจ้าสิไปยัง
ฮะ
เจ้าสิไปยัง
ไปนั่น เบิ่งเครื่องซักผ้า
เจ้าสิไปไผ
ฮะ
เจ้าสิไปใส่
มีอยู่ใกล้นี่เดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวคนมา
ไปไปไป ไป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  สิบล้อก็มาพอสิบล้อสิบล้อได้ดักมาแล้วไป ใส่มาเต็มพิกัดจะแบกเต็มกล้องมาเลย <coughs> ใส่มาเต็มกล่อง เอาพี่พ่อ มาดูคดีจะลาดเป็นไหมที่แบบลาดเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวใส่มาเต็มกล่องเลยเลย เดี๋ยวพาไปเบิ้งไอ้นางานนาบ่เดี๋ยวลงตรงนี้ก่อน อืม พอ ไปทำไมไม่ลง ไม่ยอมลงอ่ะไปเดินหน้าไปดูพี่ ลงไปทัวร์ทีบเด้อไปฆ่าให้หน้าเด้อคุณไม่ว่ารถทั้งไตมัน นะสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะเพียงนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะกับออมสินออนทัวร์ คลิปนี้สวัสดีครับ